ดี ก็ช่วยดันเวลาเราด้วยเนาะ ขยันไลฟ์ก็ได้ คุณบ่าวเสียงไลฟ์กี่โมงเนาะ รักรักรัก ป้าเปกมาไลฟ์ทักทายพี่น้อง รักทุกคนนะคะ รักรักเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน มาได้เด้อจ้า แล้วนะคะ ก็เปิดบ้านเนาะ เวลาบ่ายโมง พัก เวลาว่างพักแวบๆ เนาะ <laughs> มาจ้า ก็ทักทายโค้ชยูด้วยนะคะ ทุกคนก็ทักทายเนาะ โค้ชก็คือเป็นผู้ให้ความรู้เราหลายๆ อย่างเนาะ ใครไม่มีการยืนยันตัวตนเนาะ มาทักทาย สวัสดีค่ะ ใครอยู่ข้างนอกก็เข้ามาได้เด้อ เข้ามาคุยกันได้เนาะจ้ะเนาะ ทักทายสักครึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้องหน่อยนะคะ ท่านจะมีหลายๆ เรื่องหลายอย่างแนะนำเนาะ ผู้ใดอยากผ่านการสำเร็จในการเดินเป็นครีเอเตอร์ที่อยู่นะคะ ถึงจะผ่านเราก็ยังไม่มีประสบการณ์เนาะ เฮายังบ่มีประสบการณ์ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปแบบใดจั่งใดสิปังสิไปสิได้สิดัง เฮาก็ขอคำแนะนำเนาะ จากตอนเย็นมาก็หนาวก็เย็น แต่กลางวันก็ร้อนจัด อากาศบ่ค่อยบาลานซ์กันเลย ยามมื้อแลงก็ขึ้นทุกวัน ทุกวันก็สิเป็นเพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดเวลานาทีให้ครบเนาะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปจากห้าห้องไลฟ์บ้าง เพราะว่าแต่ก็ยังมีรออยู่แบบนี้เนาะ ดานาก็เลยเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ก็เลยพอได้พอเห็นพอต้องมาสดนี้มันจะช่วยทำให้เวลานาทีเราไปได้เร็วค่ะทุกคน ดานาก็ได้นำการไลฟ์ขึ้นทุกวันทุกวันก็สิเป็นเพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดเวลานาทีให้ครบเนาะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไปจากห้าห้องไลฟ์บ้าง เพราะว่าสิผ่านมาได้ก็สะบักสะบอมพี่น้อง แต่ก็ดีใจเนาะ ยิ้มได้ พอผ่านมาแล้วเราก็ยิ้มได้เนาะ เฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วแหมพี่น้อง ก็ได้จ้าเด้อ เข้ามาเพื่อมาหาเงินตรงนี้เนาะ มาทำงานในตรงหน้านี้เนาะ เพื่อทุกคนก็จะได้มีรายได้ ได้นิดได้หน่อยก็วัน หรือว่าทุกวันก็ได้เนาะ แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่ผู้เพิ่นสะดวก อันนี้ก็บ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะจ้ะเนาะ สัญญาณบ่ได้แน่ แล้วเฮาก็ตอบ เพิ่นทักทายเด้อจ้ะเด้อ ทักทายกันเนาะ วันธนาก็มาไลฟ์ยืนยันตัวตนซื่อเด้อพี่น้อง เปิดค่าการมองเห็นเนาะ ทุกท่านทุกคนได้ค่ะ ทุกคนจับไม้จับมือได้ค่ะ เข้าไปปรึกษาหารือเนาะ ผู้ใดมีแต่ผู้ที่แนะนำสิ่งดีๆ นะคะ ให้กันเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มาทักทายกันได้จ้ะ สวัสดีทุกท่านทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็ สวัสดีค่ะ คุณยายา เป็นยังไงบ้างคะ อากาศที่เงินเนาะจ้ะเนาะ ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์วันธนาค่ะ ใครมีอะไรติดขัดอะไรยังไงก็ทักหาโค้ชบุญยูได้นะคะ คันจะมีแนวทางแนะนำเนาะ แค่นั้น เวลาเฮาก่อนเฮาสิผ่าน ก่อนเฮาสิครบ เฮาก็เบิ่งเช็คให้ดีว่า ตรงไหนอะไรยังไงยังคะผม เพราะว่าเฮาเปิดห้องไลฟ์เป็นการสะสมของเฮาเนาะ เป็นสะสมของห้องเราน่ะ เฮาก็เฮ็ด เปิดไปเอง เดี๋ยว สวัสดีค่ะ คุณยายาพัดทิน คิดถึงปล่อยสัญญาณอยู่นี่สัญญาณไม่ค่อยจะได้ ไม่ค่อยปล่อยสัญญาณแรงเนาะ ใส่ก็ยากยากพี่น้องเสียเงินก็บ่ให้บ่ค่อยไปเฮาสิได้เห็นหม้องนั้นหม้องนี้เฮาอยู่แต่บ้านเจ้าของมันเบื่อมันเซ็งเฮาไปหลายๆที่หลายๆแห่งเฮาก็สิมีความสุข ก็ได้เปิดโลกกว้างก็คิดถึงเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ ผ่านมาวันธนาก็ยินดีนะคะ เปิดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะเปิดบ้านต้อนรับพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ มาเปิดห้องความสำเร็จเนาะให้นะได้มีแนวทางมีความคิดที่อยากเดินอยากสู่ทุกคนทุกคนก็ สวัสดีทักทายคุณรู้แก่นสารกันที่ดีๆเนาะผู้ใดมีอันใดอันใดค่าใจทักทายกันได้ค่ะ ทุกคนอยู่นี่เป็นครีเอเตอร์หมดทุกท่านทุกคนเนาะพร้อมที่อย่างใดเขาต้องหาหมู่ได้จ้ะพี่น้องเขาต้องปรึกษา บ่แม่นว่า ยืนดันที่จะผ่านมาแล้ว แต่ผ่านมาแล้วมานอนอยู่บ้านเราก็ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าปฏิสัมพันธ์เนาะ บ่ขึ้นก็สิบ่ได้จ้ะพี่น้อง วันนั้นเห็นจังซี่ก็ผ่านไป ทุกคนผ่านมาเหมือนคุณยายาผ่านแบบนี้ก็เห็นกัน ก็เข้าไปเยี่ยมไปชมกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮา ไลฟ์เป็นการไลฟ์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเนาะเฮาก็ทักทายกันธรรมดาจ้า มาทักทายกันเหมือนเดิมทุกครั้งที่เฮาขึ้นเฮาก็เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นไลฟ์ที่กายเนาะขอบคุณคุณยายนะคะ เป็นเกียรติมาในห้องวันธนาเนาะครีเอเตอร์ท่านนี้ก็เป็นคุณยายที่เป็นไอดอลวันธนาเด้อเพิ่นพานะวันธนาเดินมาถึงนี่ค่ะ คุณอินโกพิศวง อินโกให้อินโถเนาะตาก็บ่ค่อยดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์วันธนานะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายเด้อพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงคือเก่ามาเยี่ยมมาเยียนกันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมีโอกาสก็ทักทายกันได้ค่ะ จับไม้จับมือเราจะโตไปด้วยกัน สวัสดีครับ พี่อมพรก็ทักทายคุณสุขับเนาะค่ะเนาะทักทายค่ะ ทักทายทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีเนาะยินดีหลายๆมื้อนี้ก็ทุกคนก็มาให้กำลังใจเนาะหลังจากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาหลายๆแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เซาเมื่อยดอกก็สิผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเป็นแล้วเนาะบางเทื่อเฮาก็มีโอกาสมีเวลาเฮาก็สิไปเรียบร้อยแล้วครับ ยินดีค่ะ ยินดีได้จ้าเด้อเข้ามาเพื่อมาหาเงินตรงนี้เนาะมาทำงานในตรงหน้านี้เนาะเพื่อทุกคนก็จะได้มีรายได้ได้นิดได้หน่อยก็ได้มีกัน มีพลังที่ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดไปจั่งใดเนาะสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรัศมียินดีนะได้มีกัน มีพลังที่ว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดไปจั่งใดเนาะสวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรัศมียินดีนะโน่นนี่นั่น สวัสดีทุก คน คุณพ่อทองมานะครับสันคุณกิติพันธ์ทักทายพ่อทองมาเด้อจ้าเด้อก็เบิ่งค่ะท่อกับแบบนั้นแบบนี้เนาะแต่ว่าหลังมาก็เฮ็ดเป็นชิ้น แต่เรามาดูผลงานเราตอนวันถัดไปถัดไปแล้วมันมีเงินเนาะจ้ะเนาะยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์วันธนาค่ะ ใครมีอะไรติดขัดอะไรยังไงก็ทักหาโค้ชบุญยูได้นะคะคันจะมีแนวทางแนะนำขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ มาได้เด้อจ้าเด้อวันธนาเปิดได้ค่ะ เปิดเข้ามาได้สบายเนาะบ่ต้อง ทักทายเข้าไปเยี่ยมไปชมได้ค่ะ8 โมงเช้าเนาะห้องโค้ชเพิ่นให้ความรู้แนะนำทุกคนก็มีป้านิดหน่อยก็มาเนาะคุณป้านิดหน่อยพาฟันก็มาเนาะพนาไปเก็บป่าน้ำเพิ่นอยู่ <laughs> เพิ่นสูบป่า สวัสดีห้องนี้ก็เปิดให้มาทักทายสบายสบายจ้ะพี่น้องมีโค้ชเพิ่นเข้ามาเยี่ยมมาทักทายทุกคนมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีเนาะให้ความรู้แบบว่าเห็นบ่อยๆ แบบนั้นแบบนี้เนาะเพราะว่าเฮายังบ่ผ่านการสร้างรายได้แต่ว่าถ้าเฮาผ่านแล้วเฮาก็มาไลฟ์มื้อหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง สู้ๆได้จ้าเด้อบ่มีหยังหลายเฮาก็แค่เฮาเฮ็ดลงคลิป stream ยาวๆเนาะถ้ายังผ่านมันเป็นการช่วยได้ คลิปยาวเฮาลงไปโหลดมีหยังเฮาก็ลงไปก็ทักทายโค้ชยูด้วยนะคะ ทุกคนก็ทักทายเนาะโค้ชก็คือเป็นผู้ให้ความรู้เราหลายๆอย่างเนาะใครไม่มี ขอบคุณค่ะโค้ชเข้ามาในบ้านวัฒนาเปิดบ้านเนาะทักทายทุกคน มาเป็นพลังบวกให้วัฒนาหน่อยมาเป็นกำลังใจเนาะว่าจะเฮียติสุก็ใกล้นับวันเนาะนับวันถอยหลังจะเดินเข้าเส้นชัยเนาะนะก็ดีใจกับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเนาะเป็นพลังบวกที่ดีทั้งนั้นนะการมาเป็นครีเอเตอร์ถ้าเราอยู่แต่บ้านเราเราจะไม่รู้อะไรเด้อพี่น้อง ไปเลยจ้าไปหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่งไปดูว่าตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีอะไรเราเอามาปรับปรุงเนาะ ถ้าเราเฮ็ดแต่เลี้ยวหลายมันก็บ่เป็นผลกับ ข้อสี่ของเราเนาะมันก็บ่ค่อยเป็นผล ก็เลยเฮ็ด มาเฮ็ดคลิปยาวปล่อยสัญญาณอยู่นี่สัญญาณไม่ค่อยจะได้ ไม่ค่อยปล่อยสัญญาณแรงเนาะ ใส่ก็ยากยากพี่น้องเสียเงินก็บ่ให้บ่ค่อยป้าโค้ชบุญยูพันธบางเนาะนี่เป็นโค้ชพันธนาเด้อเพิ่นเข้ามา ซองอยู่ทางนอกอยู่ภายในเข้ามา <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะหนุ่มสกลเข้ามาค่ะ เข้ามาในบ้านเนาะมาทักทาย วันธนาผ่านกัน เป็นครีเอเตอร์แล้วนะ ตอนนี้เต็มตัวแล้วนะ <laughs> ได้ตำแหน่งครีเอเตอร์สำหรับดาวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายค่ะ สวัสดีคุณยายหน่อยค่ะ ยินดีต้อนรับ <laughs> เข้าสู่ห้องได้พี่น้องคือเก่าก็ บ่มีแนวเว้าหยังหลายเนาะจ้ะเนาะก็เพิ่งผ่าน ก็ผ่านการสร้างรายได้มา2-3มื้อนี่แหละจ้ะเพิ่ง จะ เลยมาให้กำลังใจคนที่ยังบ่ผ่านเนาะ ผู้ที่ผ่านบ่ทันได้สำเร็จก็มีเนาะจ้ะเนาะบางคนก็ยังไม่สำเร็จในการเรียบร้อยเนาะบางคนได้ตั้งค่ามา ทุกคนก็เหมือนกันคุณแม่มอนก็เหมือนกันเด้อก็ รออยู่นะวันธนาก็รออยู่เนาะเป็นกำลังใจให้เนาะแม่มอนคนที่ยังบ่ผ่านให้เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อให้สู้เนาะให้สู้มาตรงนี้สู้มาผ่านมาได้แล้วเราจะรู้ว่า การเราไม่ได้บังคับใครเนาะ อันนี้คือความสมัครใจค่ะ ผู้ใดค่ะอยากไปก็ไปเยี่ยมไปเบิ่งเนาะ รู้ที่คนจะศึกษาเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ มันสิสะดุดตลอด ขอบคุณหนูเอิญเด้อ มอบดาว 20 ดวงเนาะ มอบดาวให้คุณแม่ 20 ดวง แล้วก็มีแต่ครีเอเตอร์ทุกท่านก็คือมีแต่คนสุดยอดอย่างนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ ถามไถ่กันเนาะ ว่าต่อได้แบบนี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มีให้กำลังใจให้เราได้สู้ได้เดินเนาะ วัฒนาก็ดีใจ ดีใจที่พี่น้องเขามาให้เฮาก็มีแต่พลังบวกที่ดีๆ เนาะ ดีใจ ดีใจ วันนี้ดีใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ๊ต เป็นไง จับไม้จับมือ เราจะโตไปด้วยกัน